หนึ่งนาทีเพื่อชีวีเป็นสุขเสนอ อย่าหรือไม่ควรทำสามอย่างนี้ หนึ่ง อย่าใช้ผงซักฟอกล้างจาน เพราะมีสารซักล้างโซเดียมโดเดซิลเบนซินซัลโฟเนตเป็นส่วนประกอบ ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกาย สอง อย่าใช้หนังสือเก่าหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ห่ออาหาร เพราะหมึกพิมพ์บนกระดาษมีสารพิษร้ายแรงมีผลทำให้เซลล์ในร่างกายผิดปกติได้ สาม อย่าใช้ทิชชู่เช็ดภาชนะใส่อาหาร เพราะกระดาษทิชชู่จำนวนมากในท้องตลาดมักผ่านการฆ่าเชื้อไม่ดีพอ แค่หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายชีวีก็เป็นสุขแล้วครับ